เอาพี่น้องรัฐบาลจ่ายเงิน ให้ผู้พิการ แล้วก็ผู้ถือบัตรสวัสดิการผู้เปราะบาง นะครับผู้ละหมื่น ปัจจุบัน ไร่ละพันค่าเก็บเกี่ยวเสียได้บ่ นะครับ เดี๋ยวเรา มาถามเบิ่งครับพี่น้อง นะครับ ก็ สวัสดีนะครับ พี่น้องสวัสดีครับทุกท่านครับยามเช้าๆอยู่ ใน ท้องไร่ท้องนา นะครับ หลังจากที่หว่านปุ๋ย เสร็จสับเรียบร้อยนะแล้วก็จะเตรียม เก็บ เกี่ยวแล้วนะครับตอนนี้กำลังตั้งท้อง นะครับ โดยเฉพาะประเด็นก็คือ วันนี้นะครับ ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันจะได้หรือไม่ นะครับก็มีหลายคนถกเถียงกัน นะครับ ตั้งแต่ ยุค ธรรมนัส นะครับเป็นรัฐมนตรี เกษตรนะครับเป็นรัฐมนตรีเกษตรก็ไปดันในเรื่องของ ปุ๋ยคนละครึ่ง นะครับดันปุ๋ยคนละครึ่ง แต่ปรากฏว่า ไอ้ปุ๋ยคนละครึ่งนะครับมีหลายคนเกษตรกรไป ร้องเรียนไปประท้วงนะครับเนื่องจากมันเป็นผลประโยชน์ เอื้อนายทุนบางคนเป็นหลัก นะครับอันนโยบายปุ๋ยคนละครึ่ง ผู้ประกอบการเหมือนจิ้มเอานะครับเหมือนจิ้มเอา นะครับทำให้ผู้ประกอบการหลายคน ไม่มีโอกาสได้เข้าร่วมนะครับเนื่องจากแบบชงเองกินเอง นะครับก็ทำให้ ได้พับนโยบายนั้นไปนะครับ นะบางคนก็บอกมันเป็นปุ๋ยคนละครึ่งมัน เพื่อในทุนเป็นทุจริตเชิงนโยบายต่างๆนะครับก็แรงต้าน เยอะก็ทำให้ นโยบายนะฮะ ยกเลิกไปทีนี้ ในเมื่อไม่ได้ทำปุ๋ยคนละครึ่งแล้วนะครับ รัฐบาลน่าจะ มาทำเกี่ยวกับ นโยบายสานต่อลุงตู่ก็คือไร่ละพันค่าเก็บเกี่ยว นะครับอย่างเงี้ยต้องช่วย นะครับโดยเฉพาะโครงการ ไร่ละ 1,000 นะครับค่าเก็บเกี่ยว อย่างน้อยเกษตรกรได้ เหลือเงิน ค่าเก็บเกี่ยว นะครับค่า ไถค่า ผลอะไรต่างๆเหล่านี้ครับไม่งั้นคือ รัฐบาลมาแจกเงินหมื่น ใช่ไหมเงินดี เลิกไม่ใช่ดิจิตอลอ่ะไอ้เงินสดๆเนี่ยคือสานต่อนโยบายลุงตู่นะครับไอ้เงินสดๆนี่แหละไอ้เลิก ชาวบ้านหลายๆคนยังสับสนว่าเงินดิจิตอลดิจิตอลมันไม่มีอยู่จริงนะไอ้เงินดิจิตอลนะครับ มันเป็นสิ่งที่มโนขึ้นมาเท่านั้นแหละครับไอ้เงินดิจิตอลอ่ะมันคือเงินสดๆนี่แหละคือนโยบาย ที่สานต่อจาก ลุงตู่นะครับในที่ทำต่อบัตรสวัสดิการเพียงแต่ จ่ายเป็นเงินสด นะครับเติมในสวัสดิการและผู้พิการ นะครับเป็นนโยบาย แจกเงินสด นะครับคนละ10,000นะครับตอนนี้ก็ผ่านไป 3-4 วัน หลายๆคนหลายๆ ท่านก็ยังไม่ได้เงินก็ไปต่อคิวแน่นเอียดเต็มธนาคารต่างๆนะครับ ซึ่งสังเกต นะครับว่าพอจ่ายเงินปั๊บนะเกษตรกรเนี่ย ก็ จะ เรียกว่า ใช้จ่ายเลยนะครับเนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดีนะครับบางคนก็เตรียมไปใช้หนี้บางคนก็ น้อยคนที่จะไปซื้อแบบเงินก้อนพวกโทรศัพท์พวกมือถือพวกอะไรต่างๆนะครับแต่ส่วนใหญ่คือ ส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาได้เงินเขาก็จะจับจ่ายซื้อสินค้าเลย นะครับไปร้านไปเหมารถค่า เหมารถไปตลาดนะครับ จ้างคนไปกดให้ไปต่อคิวให้เพราะอะไรครับเพราะบางคนก็อายุมากอายุเยอะ นะครับก็น่าเห็นใจนะครับมันก็เกิดการ สร้างรายได้ นะครับในชุมชนบางคนก็เห็นเหมารถกระบะโอ้ไป นั่งรอกันนะครับแล้วก็จ้างคนไปยืนเฝ้าเอารองเท้าไปวางเพื่อต่อคิวนะครับ ฉะนั้น นโยบายนะครับนโยบายที่จะ รัฐบาลน่าจะทำต่อก็คือเข้าใจในหลักความเป็นจริงในเรื่องของ เศรษฐศาสตร์หรือการกระตุ้นเศรษฐกิจต้องมาทำนโยบายเรื่องไร่ละพัน นะครับไม่งั้น เกษตรกรเนี่ย รัฐบาลยังไม่พูดถึงเลยว่า ราคาข้าวจะเป็นยังไง นะครับราคาข้าวจะเป็นยังไง นะฮะเพราะว่าเงินส่วนหนึ่งอะนะเงินส่วนหนึ่งก็คือไม่ว่าจะงบฉุกเฉินงบอะไรต่างตอนนี้ ก็ไม่ว่าจะน้ำท่วมเชียงใหม่เชียงรายต่างๆหลายๆจังหวัดที่ผลกระทบ นะครับก็เอาเงินกองกลางไป เงินฉุกเฉินไปก็ไปช่วยตรงนั้นนะฮะ แล้วก็ จะไม่เหลือเงินที่จะมาทำนโยบายอย่างอื่น คุณผู้ชมนึกออกฮะถ้าเรามีเค้กอยู่ก้อนหนึ่งอะนะเหมือนยุคแรกเลยตอนแรกๆเลยที่พรรคเพื่อไทยกี้ทำเอาเงิน500,000 ล้านนะครับ มา ขนทุกสภากำลังมาทำนโยบายอย่างเดียวแต่ไม่เผื่อก๊อก2ก๊อก3ก๊อก4ไว้ต่างๆนะพอเวลามีปัญหามา อย่างเงี้ยวิกฤต น้ำท่วมภัยแล้งภัยพิบัติอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะส่งผลให้ประชาชนเนี่ยเรียกว่า เห็นประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างประเทศลาวต่างๆอะไรเงี้ยไม่มีงบประมาณลงมาช่วยต่างๆอย่างเงี้ยครับก็ได้แต่ยืนมองทำตาเปียบๆรอต่างๆฉะนั้น รัฐบาลที่จะแจก โดยเฉพาะนโยบายเพื่อไทยนะครับที่จะแจก500,000 ล้านซึ่งมันเป็นไปแทบจะไม่ได้ นะครับเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นนโยบายแบบบางคนก็บอกนโยบายประชานิยมนโยบายขายฝันนะเรียกว่าเอาอัดยายขนมยายมาแจก ก็คือเอาเงินจากภาษีพี่น้องประชาชนมาแจกแน่นอนละ ก็คือเงินเรานั่นแหละเอามาแจก นะครับคืออัดยายขนมยาย นะครับไม่ใช่เงินนักการเมืองนะและนักการเมืองหาเสียงเราก็จะเห็นว่าโอ้ นะพร้อมจะแจกพร้อมจะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่างๆแต่ล้วนแล้วจะเอาเงินพวกเราแหละไปแจก นะครับเงินภาษีพี่น้องประชาชนนี่แหละไปเก็บไปแจกนะครับฉะนั้น นักการเมืองนะครับเราก็ต้องตามให้ทันนะว่าใครนโยบาย วางแผนที่จะโกงอะไรต่างๆในจุดนี้นะครับ นะฮะฉะนั้น นโยบายที่จะเป็นประโยชน์นะครับต่อเพื่อน้องประชาชนโอเคละ คนละหมื่น นะครับแจกเป็นเงินสดอันนี้ไม่ตรงถูกหักหัวคิวอะไรต่างบัตรสวัสดิการ เขาจำเป็น เขาได้เงินมาเขาก็ซื้อเลยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างหนึ่งนะครับอันนี้นะแอดมินก็เห็นด้วยนะครับจะแจกคนละหมื่นแล้วก็บัตรสวัสดิการคนพิการลำบากมากนะครับ นะเพราะว่าเขาตัวเขาพิการอยู่แล้วนะครับไม่มีรายได้ทางอื่นเศรษฐกิจก็แย่ซบเซา ฉะนั้น ก็ถือว่า ลดแรงต้าน นะครับได้ดีที่เพื่อไทยยอม เอาจากไอ้ที่เลยนโยบายของเพื่อไทยที่ว่า หมูฮะก็คือคนละแจกทุกคนคนละหมื่นนะครับ50 กว่าล้านคนต่างๆในจุดนี้ครับซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากครับมันเป็นนโยบายขายฝัน นะครับ โคตรอภิมหาขายฝันฉะนั้น เราต้องตามให้ทันนักการเมืองนะครับ พี่น้องประชาชนนะในฐานะที่พวกเราเนี่ยประชาชน นะครับ ไร่ละพันเนี่ยต้องทำ นะครับก็ต้องฝากรัฐบาลว่าไร่ละ 1,000 นโยบายเหล่านี้จำเป็นที่ต้องทำเพื่อค่าเก็บเกี่ยวค่าขนค่าอะไรต่างแต่เนี่ยเขาลงทุนเยอะ นะลงทุนเยอะ นะครับก็ต้องมาหันมาช่วยเกษตรกรนะครับไร่ละพัน ก็ต้องฝากรัฐมนตรีคนใหม่นะครับรีบชง เนี่ยถ้าเป็นยุคลุงตู่นะ รู้แล้วว่าได้นะครับเพราะเขาทำงานเร็วทำงานเป็น นะครับยุคลุงตู่เนี่ยโอ้โหแค่เนี่ย ไอ้มิถุนา ช่วงมิถุนาเรื่องสิงหาเนี่ยมติครม.ออกแล้วนะครับออกแล้วครับจะตั้งไว้งบช่วยไร่ละพันเท่าไหร่เท่าไหร่ต่างซึ่งมันแตกต่างจากลุงตู่เยอะนะครับพี่น้องประชาชนลองสังเกตดูดีนี่นะครับว่าวิธีการทำงานหรือว่าไอ้ตัว process นะครับ process ในการทำงานต่างๆนะครับ ซึ่ง มันชัดเจนกว่านะครับชัดเจนกว่ายุคเพื่อไทยเยอะนะครับยุค คุณพีรพันธ์กับ ยุคลุงตู่นะครับ สังเกตดูว่า ไอ้เงิน คนละหมื่นในเฟส2นะครับ ในเฟส2เนี่ย ก็ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ก็ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ไถ ไปเรื่อยครับว่าจะได้หรือไม่ได้จะเอาเงินมาจากไหน นะอะไรต่างรู้บอกแต่ว่ามีเงินแล้วต่างนะครับ ซึ่งมันเป็นแบบ ก็เรียกอะไร แถไปเรื่อยนะครับคือไม่มีความชัดเจนไม่มีความแน่นอน อะไรต่างๆนะครับ แต่ จะหันมาเพื่อ แก้รัฐธรรมนูญ นะแต่ตอนนี้ก็ยอมถอยแล้วจะหันมาเพื่อแต่จะแก้รัฐธรรมนูญ นะครับเพื่อให้สสได้มีโอกาสหาช่องทางได้กิน นะฮะเปิดช่องให้ ทุจริต ให้สสให้นักการเมืองได้คอร์รัปชันมากยิ่งขึ้นแปลกไหมครับ อะไรที่เร่งด่วน จำเป็น เพิ่งมาเป็นรัฐบาลได้แค่เดือนกว่ากลับไม่ทำ นะครับกลับจะไปทำเพื่อที่จะแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นหลัก ผมว่ามัน นี่แหละครับรัฐบาลที่ทำเพื่อพี่น้องประชาชน นะครับแต่กลับจะมองว่า ทำเพื่อตนเอง นะครับ ก็ กลัว แฟนคลับจะลงถนนต่างๆก็รีบถอย นะครับมันแน่นอนอยู่แล้วครับ ไปแก้จริยธรรมเพื่อให้คนบางคนที่เพิ่งหนีไปอยู่ต่างประเทศเป็น 10-20 ปีกลับมาให้มาเป็นนายกรอบ3เผื่อมีอะไรผิดพลาด จะได้กลับมาเป็นนายกใหม่ แล้วก็ให้รัฐมนตรีที่มีปัญหาเรื่องจริยธรรมต่างๆได้กลับเข้ามาหลายๆคนที่ไม่ได้เป็นตอนนี้ให้กลับเข้ามา คือนิรโทษกรรมเสร็จปุ๊บแล้วแก้รัฐธรรมนูญแล้วทำให้คนที่มีคดีติดตัวเคยคอร์รัปชันเคยโกงบ้านโกงเมืองอะไรนี้กลับมานั่ง เป็นนายกใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วมากลับมาเป็นรัฐมนตรีใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่แหละครับพี่น้องประชาชน บ้านเมืองเราวนอยู่วนลูปอยู่กับ สิ่งเหล่านี้แล้วอ้างว่าเป็นความชอบธรรม อ้างว่าประชาชนให้อำนาจไปแล้วก็เลือกมาแล้วในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติก็สสก็มีสิทธิ์แก้ ฉะนั้น ในเมื่อเขามาโทษประชาชนว่าเราไปให้ อำนาจแก่ เขาไปแล้วแก่สสไปแล้วเขามีสิทธิ์ทำ ทีนี้ประชาชนจะคิดได้ไหมล่ะ เพราะประชาชนเวลาเลือกตั้งแต่ละครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถูกซื้อเสียง ใช่ไหมฮะใช้เงินฟาดหัวซื้อเสียง มาอย่างเงี้ย นะครับเงินมากาเป็น อย่างเงี้ยครับมันก็เรียกว่าสมยอมหรือว่าทุจริตร่วมกัน นะเอาเงินมาให้คนละ300 400 500คนละ ในครั้งหนึ่งในการที่จะเราเอาอำนาจไปให้เขาโดยการเขาเอาเงินมาแลก อย่างเงี้ยแหละครับ ใช่ไหมครับแต่บ้านเมืองมันชิบหายมันวุ่นวายมันเจอเขา ไปโกงไปธุรกิจคอร์รัปชันฉะนั้นเราก็ต้องดูนะครับว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่กระโทษประชาชนว่าให้อำนาจเขาไปแล้วเขามีสิทธิ์ทำที่จะออกกฎหมายต่างแต่กฎหมายรัฐธรรมนูญ60นะเป็นรัฐธรรมนูญที่ปราบโกง นะครับก็จะมีในเรื่องของจริยธรรมเข้ามาด้วย นะครับ งั้นนานาชาติเขาจะมองเราอย่างไร ว่า บ้านเรานะไม่มี การเรื่องปราบปรามทุจริตเรื่องคอร์รัปชันแต่กลับจะเปิดช่องให้หาช่องทางให้สสให้นักการเมืองหลายๆคนหาช่องทางกินเพื่อถอนทุนคืนอย่างนี้แหละครับ นะครับคุณผู้ชมครับ ฝากรัฐบาล นะครับคิดถึงเกษตรกรไร่ละ 1,000 ค่าเก็บเกี่ยวนะครับเอามาตรงนี้ก่อนส่วนจะไปแจกเฟส2เฟส3ไอ้คนละหมื่นอ่ะค่อยว่ากัน หาเงินให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาว่ากันนะครับเพราะมันเป็นเงินจากภาษีพี่น้องประชาชนนะครับแต่เกษตรกรจะลืมตาอ้าปาก นะครับค้าขาย ให้ได้ก็คือการต่อยอดให้เป็น นะครับวันนี้ช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ 1,000 นะครับแล้วเอามาต่อยอด นะฮะต่อยอดก็คือ เอา นะฮะพวกข้าวพวกที่ไปต่อยอด สร้างเป็นนวัตกรรมอินโนเวชันนะครับ นะมีโรงงานผลิตในชุมชนในตำบลต่างๆนะกระทรวงอุตสาหกรรมก็ต้องมาดูแลเหล่านี้ นะ เพื่อ ช่วยเหลือ นะเป็นนักธุรกิจ SME รุ่นใหม่ที่จะมาแข่งขันกับชาวจีนได้ไม่ใช่ไปเอื้อแต่ในทุนในจีนนะครับ เข้ามาค้าขายทุบ พ่อค้า SME ตายหากันหมด นะครับกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยต้องเปิดหูเปิดตาดูบ้างว่ากระทบ SME มากน้อยขนาดไหน นะครับ ไม่ใช่ไปเชื่อแต่ คนบางคนที่ มีคดีมาอยู่ต่างประเทศ เหล่านั้นนะครับฉะนั้น นะคิดให้เป็น นะคิดให้เป็น นะเรื่อง แพลตฟอร์มของต่างประเทศนะครับที่เข้ามาทุบ SME แล้วก็เติมทุน SME นะครับให้เข้าถึงแหล่งทุนตั้งงบประมาณตั้ง volume มาเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับ สิ่งนี้รัฐบาลที่จะต้องทำ นะครับ ให้เข้าถึงแหล่งทุนต่างๆนะครับ SME เติมทุนนะเข้ามาอบรมเรียนรู้ต่อยอดแข่งขันและออกกฎหมายให้เท่าเทียมให้แข่งขันในเรื่องของการค้ากับ ต่างประเทศได้นะครับ ตรงนี้ปัจจัยหลักและปัจจัยสำคัญ นะครับที่รัฐบาลต้องทำ นะครับไม่ใช่ดีแต่พูด นะครับดีแต่พูด นะครับไม่งั้นผู้ประกอบการ SME เกษตรกรเนี้ยไม่มีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากได้แล้วครับนะครับคลิปนี้นะครับ ช่องสามโพแดงชาแนลนะครับลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ช่วงคลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ